สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับการแสดงความคิดเห็นของแฟนบอลชาติต่างๆในการแข่งขันเอเชียนคัพ 2023 วันนี้นะครับมีการแข่งขัน 2 คู่โดยคู่ที่2นะครับเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างยอดทีมจากอาเซียนของเราระหว่างเวียดนามทีมอันดับ 94 ของโลกที่มี 1,235.58 คะแนนนะครับพบกับอินโดนีเซีย ทีมอันดับที่ 146 ครับ ที่มี 1,064.01 คะแนน ก่อนหน้าที่ทั้งคู่จะมาเจอกันในวันนี้นะครับต่างก็ลงแข่งมาแล้วทีมละ 1 นัดนะฮะโดยเวียดนาม พ่ายต่อญี่ปุ่นแบบชนะใจคนชมนะครับชนะใจคนดู 2-4 แถมนะครับยิงขึ้นนำญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับ วันนี้เวียดนามซึ่งมีเฮดโค้ชครับฟิลิปทุสเย่เป็นโค้ชใหญ่ต่างนะครับ วันนี้หมายมั่นปั้นมือนะฮะต้องเก็บ3แต้มให้ได้นะครับส่วนทางด้านอินโดนีเซียของโค้ชชินแทยัง ประเดิมเกมแรกในเอเชียนคัพ 2023 โดยการพ่ายต่ออิรัก 1-3 ประตู วันนี้นะครับ ทั้งคู่ทั้งเวียดนามและอินโดนีเซียต่างก็ต้องการ3แต้มสำคัญให้ได้ เพราะในวันนี้ คู่ที่1นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างอันดับ1กับอันดับ2ของกลุ่มนะฮะโดยญี่ปุ่นพบกับอิรัก ซึ่งทั้งคู่นะครับก็ต้องการชัยชนะเพื่อเป็นการการันตีเข้ารอบ วกกลับมาคู่ญี่ปุ่นกับอินโดนีเซีย คู่นี้นะครับใครชนะย่อมเป็นผลดี เพราะไปลุ้นนัดสุดท้ายพร้อมกับลุ้นอันดับ3ที่ดีที่สุด คู่นี้นะครับ ใส่กันไฟแลบ สถิติทั้งคู่นะครับระหว่างเวียดนามกับอินโดนีเซียเจอกันมา5 ครั้งหลังสุดนะครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 9 มกราคมปี 2023 ซึ่งเวียดนามนะครับชนะอินโดนีเซีย 2-0 ในศึกอาเซียนคัพ 2023 วันที่ 6 มกราคมนะครับ 2023 วันนั้นนะครับอินโดนีเซียเล่นในบ้านเสมอเวียดนาม 0-0 วันที่ 15 ธันวาคมปี 2021 ครับอินโดนีเซียเล่นในบ้าน เสมอเวียดนาม 0-0 ในศึกอาเซียนคัพ 2020 วันที่ 7 มิถุนายนปี 2021 ครับเวียดนามชนะอินโดนีเซีย 4-0 ในฟุตบอลโลก 2022 นะครับในรอบคัดเลือกนะครับ 15 ตุลาคมปี 2019 อินโดนีเซีย พ่ายต่อเวียดนาม 1-3 ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ทั้งคู่นะครับสถิติเวียดนามจะดีกว่า ซึ่งพบกัน 5 ครั้งนะครับเวียดนามชนะไป 3 เสมอ 2 มาถึงสถิติของเวียดนาม ผลงาน 5 นัดหลังสุดของเวียดนามนะครับวันที่ 14 มกราคมปี 2024 ลงแข่งขันเอเชียนคัพรอบแรกนะครับพ่ายต่อญี่ปุ่น 2-4 วันที่ 9 มกราคมปี 2024 ครับแพ้ให้กับคีร์กิสถาน 1-2 ประตู ในนัดนั้นนะครับเป็นการแข่งขันแบบกระชับมิตร วันที่ 21 พฤศจิกายน 2023 นะครับพ่ายให้กับอิรัก 0-1 ในฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือก 16 พฤศจิกายน 2023 ชนะฟิลิปปินส์ 2-0 ในฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกครับ 17 ตุลา 2023 พ่ายให้กับเกาหลีใต้ 0-6 ประตูในฟุตบอลกระชับมิตร กลับมาที่อินโดนีเซียนะครับสถิติ 5 ครั้งหลังสุด ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2024 นะครับ พ่ายให้กับอิรัก 1-3 ในฟุตบอลเอเชียนคัพ 5 มกราคม 2024 นะครับ แพ้ให้กับลิเบีย 1-2 ประตูในฟุตบอลกระชับมิตร 2 มกราคมปี 2024 นะครับ แพ้ให้กับลิเบีย 0-4 ในฟุตบอลกระชับมิตร 21 พฤศจิกายน 2023 เสมอฟิลิปปินส์ 1-1 ในฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกนะครับ 16 พฤศจิกายน 2023 แพ้อิรัก 1-5 ประตูในฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือก เอาละครับท่านผู้ชมครับเรามาฟังความคิดเห็นของแฟนบอล กันเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับเรามาเริ่มต้นจากแฟนบอลท่านแรกนะฮะที่มาจากประเทศฟิลิปปินส์ บอกว่าขอให้โชคดีทั้งสองทีมนะครับทั้งอินโดนีเซียและเวียดนาม ทีนี้นะครับเรามาฟังแฟนบอลเวียดนามกัน แฟนบอลเวียดนามมีความคิดเห็นกันอย่างไร เริ่มต้นจากที่ท่านแรกนะครับบอกว่าไปกันเลยเวียดนามของเรา ก่อนที่ท่านที่สองนะครับจากเวียดนามจะบอกว่า เวียดนามมุ่งมั่นที่จะชนะ ท่านที่3นะครับบอกว่า สู้ๆเวียดนามสู้แค่หนึ่งครั้งอย่าเบาหรือแบ่งแยกแล้วเถียงกัน ฉันเชื่อว่าเวียดนามจะชนะ ท่านที่4นะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าอินโดนีเซียจะไม่มีโอกาสได้ไปต่อแม้ว่าพวกเขาจะชนะ ก็แค่ยอมแพ้เวียดนาม มาถึงท่านที่5นะครับ แฟนบอลจากเวียดนาม ท่านนี้ได้ทายผลสกอร์มาด้วยนะครับบอกว่าเวียดนาม3อินโดนีเซีย1ท่านที่6นะครับ บอกไว้ว่า ผมหวังว่าประเทศไทยคงสนับสนุนเวียดนามเหมือนเวียดนามที่สนับสนุนเสื้อไทยขึ้นแท่น นี่เป็นการแสดงความคิดเห็นของแฟนบอลเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับจากแฟนบอลประเทศไทยนะครับท่านแรกบอกว่าวันนี้ผมเชียร์เวียดนามครับ ต่อด้วยคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวไทยท่านที่สอง ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าเล่นด้วยน้ำใจนักกีฬา ขอให้ทั้งสองทีมโชคดี ท่านที่3ครับของไทยเราเขียนว่าขอให้โชคดีครับเวียดนามจากประเทศไทย ท่านที่4นะครับ เขาเขียนสั้นๆแต่ได้ใจความบอกว่าสู้ต่อไปทั้งสองทีม แฟนบอลท่านต่อมานะครับก็ยังคงอยู่ที่เมืองไทยเรานะครับแสดงความคิดเห็นว่าน่าตื่นเต้นสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ แฟนบอลไทยท่านต่อมานะครับบอกว่าต้องสนุก มาถึงคอมเมนต์อีกท่านหนึ่งนะฮะจากไทยเรานะครับบอกว่าผมภูมิใจกับอาเซียน ท่านต่อมานะครับเลือกไม่ถูกเลยเชียร์ทั้งสองทีมเล่นดูทั้งคู่นะครับ เชียร์แบบกลางๆกันแล้วกันเวียดนาม12อินโดนีเซีย0เป็นสกอร์มิตรภาพ <laughs> ตลกนะครับ กองเชียร์ชาวไทยท่านต่อมานะครับ ชอบสไตล์ฟุตบอลเวียดนามล่าสุด โดยเฉพาะการกดในเขตคู่แข่งแถมรุกจากลูกตั้งเตะ วันนี้ผมเชียร์เวียดนามนะครับ นี่เป็นความคิดเห็นของแฟนบอลชาวไทย ท่านต่อมานะครับจากเมืองไทยก็บอกว่าขอร้องเวียดนามควรชนะอินโดนีเซียสัก 10-0 เท่านั้น เพราะหลังจบจากการแข่งขันอินโดนีเซียจะดำเนินคดีต่อ AFC และ FIFA พร้อมกับสมัครเข้าร่วมสหพันธ์ฟุตบอลกัมพูชา ท่านต่อมานะครับแฟนบอลชาวไทยคอมเมนต์ไว้ว่าเวียดนาม1อินโดนีเซีย3อันนี้เป็นคอมเมนต์นะครับจากแฟนบอลชาวไทยครับ มาถึงแฟนบอลจากมาเลเซีย เริ่มต้นนะครับท่านนี้บอกว่าโชคดีครับอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมานะครับท่านที่2จากมาเลเซียนะครับ ให้กำลังใจเวียดนามบอกว่าโชคดีครับเวียดนาม ก่อนที่จะมีแฟนบอลจากเวียดนามเข้ามาตอบขอบคุณครับพี่ชาย คอมเมนต์ต่อมานะครับก็จากมาเลเซีย บอกไว้ว่าเกมที่ดีที่สุด ขอให้ทั้งสองทีมอินโดนีเซียและเวียดนาม โชคดีนะครับ ขอให้ทีมที่ดีที่สุดชนะ มาถึงแฟนบอลนะครับท่านผู้ชมครับแฟนบอลจากกัมพูชา ท่านแรกนะครับบอกว่าโชคดีนะครับเวียดนามผมจากกัมพูชาเป็นกำลังแรงใจให้ ท่านที่สองนะครับบอกว่าทำให้ดีที่สุดทั้งสองทีมครับ คราวนี้นะครับมาถึงแฟนบอลของอินโดนีเซีย นะครับเริ่มจุดต้นจากท่านแรกนะครับ โอ้นี่ มันดาร์บี้อาเซียนเลยนะ ก่อนที่ท่านที่สองนะครับจะมาแสดงความคิดเห็นว่า เราสามารถแพ้ต่ออิรักและญี่ปุ่นได้แต่เราต้องชนะเวียดนามเท่านั้น ท่านที่3นะครับแม้ว่าอินโดนีเซียจะชนะหรือแพ้แต่ยังภูมิใจเพราะอินโดนีเซียได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของทัวร์นาเมนต์นี้ ท่านที่4นะครับ จากอินโดนีเซียบอกว่าถ้าทีมชาติแพ้เวียดนาม กลับบ้านชัดเจน เพราะนัดสุดท้าย เราจะชนะญี่ปุ่นไม่ได้ เราสู้ไม่ได้ ท่านที่5นะครับหวังว่าอินโดนีเซียจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดไว้ เวียดนามเป็นทีมที่แข็งแกร่งทั้งอันดับและผลงาน ดูสิพวกเขาสามารถทำประตูของญี่ปุ่นได้ รักษาสปิริตทีมชาติอินโดนีเซียด้วยนามของอัลเลาะห์ มาถึงท่านที่6ครับท่านผู้ชมท่านที่6บอกว่าขอให้ความรักที่ดีต่อการูด้า จิตวิญญาณแห่งการสู้ไม่หยุด มอบความภาคภูมิใจให้กับอินโดนีเซียและอาเซียนที่รัก แพ้ชนะยุติธรรมในการแข่งขันดังนั้นมอบสิ่งที่ดีที่สุดของคุณ ให้กับ การูด้าหนุ่ม ท่านผู้ชมครับ นี่คือการแสดงความคิดเห็นของแฟนบอล ในอาเซียนของเรานะครับทั้งฟิลิปปินส์ไทยเวียดนามกัมพูชาอินโดนีเซียมาเลเซีย ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมการแข่งขันคู่นี้ ในเวลา 21:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube ของ AFC คุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทีมงาน อย่าลืม กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ